เอาละครับผมก็กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในกันในเกมของ Ghost Soul M Mobile นะครับผม เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวทั้งหมดห้า สี่สายอาชีพนะครับ มีเดี๋ยวดูผมก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่อาชีพนะ แต่คิดว่าน่าจะมีสี่หรือห้าอาชีพนี่แหละครับผม เป็นเกมที่ เปิดมาให้ทดสอบนะครับ ยังไม่ได้เปิดจริงนะครับ เป็น มาอ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่เคยเข้าเล่นนะครับ จะ เข้าไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ไปศึกษาแต่ละอาชีพมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ จุดจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละอาชีพเนาะ ก็เดี๋ยวผมขอดูเซิร์ฟเวอร์หน่อย โอเค ปกติ อ่ะ เราเข้าไปเริ่มเกมกันนะครับ อ่าอ๋อโอเค มีฝ่ายธรรมะกับอธรรมเนาะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นธรรมะแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามา มีทั้งหมดห้าอาชีพนะ มีนักรบ นักฆ่า แล้วก็นักพจน์ นักสู้ แล้วก็นักล่านะครับผม ไปดูอาชีพแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นนักรบ โอเค จุดเด่นของนักรบนะครับ ก็จะมีพลังโจมตีกายภาพที่สูง ทนทานเหมาะกับการเป็นหน่วยหน้าหน้าสู้เลยครับ หรือแท้งนะครับผมจุดหน้าเลยเนาะ ก็มี ส่วนจุดอ่อนของเขานี่อาจจะจะมี อ่า ดี พี เอส ของความเสียหายในระยะไกลก็คือเสียเปรียบเขาอยู่อยู่นะ เสียเปรียบทางการอาชีพที่โจมตีไกลนะครับ แต่ทุกทุกอาชีพก็ มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอาชีพต่อไปนะครับผมเป็น อ่า โอเคเป็น นักฆ่า Assassin โอเค จุดเด่นของอาชีพนี้ก็คือโจมตีแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความเร็ว เหมาะสำหรับของ การจัด เป้าหมายในทีเดียวเลยครับผม แล้วก็ปีกหลบหลีกนี่สุดยอดเลยครับ Assassin จุดอ่อนของเขาก็คือ อาจจะตายง่ายครับผม <laughs> แล้วก็ความ ทนทานหรือความถึกของมันก็จะน้อยลง โอเค เราไปดูอาชีพกันต่อไปครับ อืม นักพจน์เนาะ นักพจน์หรือว่านักเวทหรือเปล่านะ อ่า โอเคครับ อาชีพนี้ก็จุดเด่นของเขาเลยก็มี skill เวท แล้วก็คาถา พวก buff สนับสนุนโจมตีเวท อ่า เป็นความสามารถที่ อยู่ระดับแถวกลางๆครับผม ก็ไม่ได้โดดเด่น หรือ ถ้าบางคนมีอุปกรณ์ที่เทพๆก็อาจจะโดดเด่นนะครับผมอาชีพนี้ โอเค ส่วนจุดอ่อนของเขาก็คือพลังป้องกันแล้วก็ เอช พี ที่ต่ำนะครับ แล้วก็การเดินหน้าสู้ประชิดนี่ก็เป็นตัวที่เปราะบางอยู่เนาะ โอเคครับ ไปดูอาชีพต่อไปดีกว่า นักสู้ อ่า นักสู้หรือ นักประวัติศาสตร์หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ละอาชีพ อันนี้น่าจะเป็น อืม ผมว่าจะเป็นนักประวัติศาสตร์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นักสู้นะ จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับผมก็คืออาจจะมีบทบาทพิเศษ เช่นการ การใช้ความรู้ความสนับสนุนสายเวทนะครับ แล้วก็พวกเพิ่มโบนัสการโจมตีอะไรประมาณนี้ เป็นฝ่ายสนับสนุน แล้วก็ส่วนจุดอ่อนก็อาจจะพึ่งพิงอาวุธเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็สกิลเฉพาะ เงื่อนไขการใช้งานก็อาจจะเยอะขึ้นไปหน่อยนะครับ อืม โอเค เราไปอาชีพกันต่อไปนะครับ เป็น นักล่านะครับ นักล่า โอเค นักธนูนะครับผม นักธนูนี้ก็จุดเด่นของเขาเลยก็คือโจมตีระยะไกลความแม่นยำและความสามารถที่แบบยิงได้ไกลครับ อยู่แนวหลังของเกมเลยครับ อยู่ตัวท้ายๆก็คือยิงสามารถยิงไกลได้เนาะ จุดอ่อนของเขาก็คือ ถ้าศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ย ก็อาจจะ ป้องกันยากนะครับผม เพราะว่าเขายิงระยะไกลหลบหลีกได้เนี่ย ส่วนจุดอ่อนก็การหลบหลีกนี่ก็ ถ้าโดนเต็มๆก็ แย่เหมือนกันนะครับผม แต่ต้องบอกเลยครับว่านักธนูเป็น อาชีพที่คนเล่นเยอะมากๆนะ มันเล่นง่ายด้วยแหละ โอเค ทีเนี้ยผมจะ ลองเข้าไปเล่นกับทุกคนดูเนาะว่าอันนี้ผมไม่เคยเข้าสมัครเล่นเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะขอเลือก ก็คือง่ายที่สุดก็คือนักธนูนะ ผมขอเลือกเป็นนักธนูในการเล่นในครั้งนี้นะครับ โอเค เพราะว่ามันเล่น มันเล่นง่ายสุดละ อ่า มีเพศให้เลือกเนาะ ชายหญิง เอ๊ะ อาชีพมีปืน ธนู เอา อ่า ปืน ไอ้ผมขอเลือกปืนดีกว่าว่ะ น่าจะ เดี๋ยวแต่งทรงผมสักหน่อย นี่ ทรงนี้เลย โอเคครับ หลังจากที่ข้างต้นผมได้รีวิวตัวอาชีพของ แต่ละอาชีพไปแล้วเนาะ ทีนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับระบบฟีเจอร์หลักๆของตัวเกมนะครับ ก็มีระบบกราฟิกนะครับ ที่มีกราฟิกเป็น สอง ดี คลาสสิกนะครับ ตามภาพแล้วสวยนะ ผมว่าก็แบบแนวคลาสสิกคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีอาชีพทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับ ก็มี ที่รีวิวไปเนาะ แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มาดูว่าฟีเจอร์หลักของเกมตัวนี้มี dungeon แล้วก็ การล่าสำรวจแผนที่นะครับ มีระบบตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับ มีระบบ พี วี พี Arena การแข่งขัน แล้วก็ระบบอื่นๆ และกิจกรรมในชีวิตของเกม มีการปรับแต่งอัปเกรด แล้วก็ตีบวก ของตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขอกดอาชีพ กด quest แป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบเนื้อเรื่องเลยนะครับ มี quest ให้ทำแต่ละวัน ส่วนกิจกรรมรับรางวัลพิเศษหรือพวกไอเทมการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์หรือแปะ ลิงก์ของเกมนี้ไว้ให้นะกันนะครับผม เผื่อใครอยากจะเข้าไปดูข้อมูล กด skip ไม่ได้หรือไง อ๋อได้ได้ได้ต้องอ่านออกจากโหมดสอนหรือไม่ อ่ะ ออกเลยอันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็น ระบบของเกมที่เขากำลังพัฒนาหรือทดสอบอยู่นะครับผมบางอย่างก็อาจจะแบบไม่เสถียรหรืออะไรอย่างนี้ก็ ต้องรอให้เขา แก้ไขอีกทีนะครับ เป็นเกมที่ทดสอบ อ่า โอเคครับผมวันนี้ผมก็มารีวิว เกม ที่กำลังจะเปิดตัวภายในเร็วๆนี้นะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามีเกม ตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเอามารีวิวแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ